ท่านด้วยนะครับ ค่ำคืนของวันที่ 6 นะครับ สิงหาคม 2568 นะครับ ใครสนใจรถไถรถเกี่ยวมือสองนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ วันนี้มีหลากหลายรุ่นหลากหลายคันเลยนะครับ พี่ๆท่านใดที่สนใจได้รถไปใช้งานนะครับ เป็นรถไถมือสองนะครับคูโบต้านะครับ <coughs> คูโบต้าอิซากินะครับนิวฮอลแลนด์นะครับ เราขายเป็นเงินสดนะครับ แล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับ ส่วนยันมาที่อยู่แถวหลัง 4 คันตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีรถเกี่ยวยันมานะครับ ตรงนี้สามารถผ่อนสามารถดาวน์ได้นะครับ อาทิเช่น ยันมา39 แรงก็วางดาวน์เริ่มต้นที่ 84,000 บาทนะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ ส่งปีละ 82,000 3 ปีจบนะครับ ส่วนถ้าเป็นคูโบต้านะครับ ในกลุ่มพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นเงินสดนะครับ แล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้มีรถหลายรุ่นหลายคัน อาทิเช่นรุ่นที่นิยมใช้ขายดีก็จะเป็น 36 แรงนะครับ 36 แรงนะครับ ยันมา39 แรงคูโบต้า 40 แรง นะครับคูโบต้า45 นะครับอิซากิ 42 นะครับคูโบต้า 47 นะครับ 47 มีทั้ง ตัว DT เนาะมีตัว SP นะครับ มีตัว SP แล้วก็จะมีตัว DT นะครับ มีตัว DT หนึ่งคัน พี่นาทีไปเอา 47 ตัว DT มาหน่อยลูกคันที่ใส่หน้ากากอยู่ด้านหลัง คันที่ใส่หน้ากากอยู่ด้านหลังนะครับ มีอีกหนึ่งคันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดเคาะจอเคาะใจด้วยนะครับ ขอเบิ่งยันมาดาวหน่อยครับเป็นรุ่นไดไอนะครับ พี่เกียรติศักดิ์นะครับ ขอเบิ้งเป็นรุ่นใดครับพิมพ์คอมเมนต์สอบถามมาได้เลยเด้อนะครับ สวัสดีเสี่ยตั้มด้วยนะครับ เขานั่งเขาว่าถ้าอยู่บนรถทัวร์ห้ามเล่นโทรศัพท์นะ ให้นอนอย่างเดียวนะครับ ให้นอนอย่างเดียวอยู่บนรถทัวร์ห้ามเล่นโทรศัพท์นะครับ เล่นโทรศัพท์ไม่ได้นะครับ ให้นอนอย่างเดียวนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นในโซนของรถเกี่ยวนะครับ รถเกี่ยวก็จอดรายล้อมนะครับตะการตาอยู่ตรงนี้นะครับ รถเกี่ยวรถตัก นะครับ มีครบเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ลูกอีสานพัดถิ่นด้วยนะครับ สวัสดี FC จากทางประเทศอิสราเอลด้วยนะครับอ่ะรถเกี่ยวตอนนี้นะครับ ในสต็อกก็จะเหลือ 4 คันนะครับ วันนี้ติดจองไปแล้ว 1 คันนะครับ ก็จะเหลือ DC 70G Plus นะครับ DC 93 นะครับ แล้วก็จะเป็นรถเกี่ยวนะครับ ตัวนี้ของยันมานะครับ YH 700นะครับ แล้วก็จะมี 105 อีกหนึ่งคัน นะครับ เร็วๆนี้น่าจะมี 68 เข้ามานะครับ น่าจะมีรถเกี่ยวคูโบต้า DC 68 เข้ามา สบายดีครับ FC ทางฝั่งขวานะครับ สบายดี FC ทางฝั่งลาวนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับอ่ะ เดี๋ยวขอ เริ่มต้นไลฟ์นะครับ ขึ้นไลฟ์ด้วย รถยันมานะครับ รถไถยันมา39 แรง นะครับ ที่ FC ได้ถามกันมานะครับว่ามีรถผ่อนรถดาวน์ได้ไหมนะครับอ่ะเราผ่อนดาวน์ผ่านสินเชื่อของยันมาโดยตรงนะครับ ก็คือเฉพาะนะครับ เฉพาะค่ายของยันมานะครับ ที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถผ่อนสามารถดาวน์ได้ นะครับ ขอดู 50 แรงหน่อยได้ครับ ผมมี 50 อัปเกรดเป็นโฉม 5228 ให้ชมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวรอคนขับผมมานิดนึงนะครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหนีไปไหนกันนะครับอ่ะมาดูนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ยันมา39 แรงม้าตัวนี้นะครับ ชั่วโมง 2,200 ชั่วโมง รถสวยเดิมนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นครับ ตัวนี้วางดาวที่ 84,000นะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ ขอแค่ว่าลูกค้าไม่ติดประวัติ ทางการเงินนะครับ มีที่ดินทำกิน มีสมุดเขียวนะครับ ก็สามารถออกได้แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ผ่อนผ่านสินเชื่อของยันมาโดยตรง ส่งงวดเป็นรายปีครับ ตกปีละ ตัวนี้ตกปีละ 82,000นะครับ ตัวนี้ผ่อนตกปีละ 82,000 3 ปีนะครับ ผ่อนจบเลยนะครับ งวดย่อยเดือนละ 2,000นะครับ ตัวนี้เป็นยันมานะครับ EF 393T นะครับ รถสวยมาก รถสวยสีเดิมครับ ตัวนี้นะครับ หากใครอยากผ่อนอยากดาวน์นะครับ หรือว่าจะเป็น ตัว YM นะครับ 351A นะครับ ตัว YM 351A ตัวนี้อีกหนึ่งคันนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ รวมอุปกรณ์ก็จะวางดาวที่130,000นะครับ รวมได้หางใหม่นะครับ จะวางดาวที่130,000นะครับ ก็จะส่ง อยู่ 7 ปีครับ ส่งอยู่ 7 ปีนะครับ ส่งอยู่ 7 ปี ส่วนงวดย่อยเดี๋ยวผมมา ใครสนใจก็โทรมาสอบถามอีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกหนึ่งคันก็จะเป็น YM 351R ครับ ตัวนี้ 277 ชั่วโมง นะครับ วางดาวที่150,000นะครับ วางดาวที่150,000นะครับ ส่งปีละไม่เยอะครับ ตัวนี้ส่งปีละไม่เยอะนะครับ ก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ตัวนี้รถ 200 ชั่วโมงนะครับ เป็น YM 351R นะครับ มาแล้ว 47 มาแล้วมาแล้วนะครับ 47 มาแล้วนะครับ4708 นะครับ ตัวนี้เป็น 4708 DT นะครับ เป็นรุ่นเสากลมนะครับ เป็นรุ่นเสากลมนะครับ ตัวนี้ ยกใบมีดขึ้นหน่อยลูก ใบมีดขึ้นลงขึ้นลงหน่อยเร็ว ใบมีดขึ้นลงนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกไวนะครับ ตัวนี้นะครับ เช็คให้เรียบร้อยครับ ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะครับ จอดนู่นเลยก็ได้ลูกนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่ทั้งระบบครับ คันนี้จัดโปรไปเลยครับ คันแรกนะครับ เปิดรถสดไปเลยนะครับ เปิดรถสดๆ ราคาสดๆ ไปเลย 385,000ครับ 385,000 พี่ๆท่านใดที่สนใจอยากได้รถไว้ใช้งานครับ New Holland TT 3.50 ครับ มีคันเดียวนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 460,000ครับพี่นะครับ 460,000นะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ New Holland ก็จะมาพร้อมกับด้านหน้าแล้วก็จะเป็นผานพรวน CMT นะครับ รถเหมาะสำหรับทำไร่ครับ New Holland เนี่ยเหมาะสำหรับทำไร่นะครับ TT 3.50 มาดูพระเอกของเรากันก่อนดีกว่า ก่อนลูกค้าจะหนีออกไปกันหมดก่อนนะครับ มาดูพระเอกของเรานะครับ L 5228นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นอัปเกรดนะ เป็นรุ่นอัปเกรด นะครับ เป็นรุ่นอัปเกรด อัปเกรดยังไง เดี๋ยวให้พี่นาทีขับออกมาให้ชมนะครับ วันนี้ผมใส่ชุดแต่งไปแล้วเรียบร้อยนะครับ มือจับขึ้นซ้ายขวา นะครับ เสาค้ำหลังคานะครับ ท่อซิ่งนะครับ ใส่ให้แล้วนะครับ ตัวนี้คูโบต้า L 5228ครับ ปรับโฉมมาจาก 5018 นะครับนั่นแหละเขาก็เรียกว่า 5018 นั่นแหละครับนะครับ 5018 ดีๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น 5018 DT นะครับ เป็นรถจดทะเบียนปี 60 ครับ เช็คบิวใหม่นะครับ rebuild recheck ใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ 489,000 ครับ 489,000 ครับ ได้ไปแบบคุ้มๆเลยนะครับ ส่วนถ้าใครเอาอุปกรณ์ 3 ชิ้นได้โรตารี่ใหม่ด้วยนะครับ เอาโรตารี่ใหม่ไปพร้อมเลยนะครับเฮียณัฐจัดโปรพิเศษให้ไปเลยนะครับ เอาไปที่530,000นะครับ 530,000ถ้วน นี่สวยๆนะครับ ก็จะได้ไปทั้ง หางใหม่นะครับ หางใหม่แล้วก็โรตารี่นะครับ ก็จะเป็นโรตารี่ใหม่ที่530,000แต่ถ้าจบ 2 ชิ้นนะครับ ตามตัวรถแบบนี้นะครับ 2 ชิ้นตามตัวรถแบบนี้ นะครับ 52 มันมีตัว SP ไหมครับ ยังไม่มีครับ 52 ยังไม่มีตัว SP นะครับ 5228 เพิ่งออกมาพี่นะครับ เพิ่งออกมา ตัวนี้นะครับคือทีมช่างเรา recheck rebuild ใหม่ทั้งระบบนะครับ ที่จริงตัวเนี้ยเป็นรถตักนะครับ เป็นรถตัก 50 นะครับ ก็มาเปลี่ยนชุดนะครับแผงคอใหม่ทั้งหมดนะครับ ชุดหม้อน้ำนะครับ เพื่อว่าให้มัน match นะครับ เพื่อว่าให้มันปิดฝากระโปรงได้ลงนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับหน้ากากนะครับ ผมกำลังให้ช่างทำกาด สร้างขึ้นมาให้นะครับ กาดสร้างข้างๆขึ้นมาให้นะครับ เพื่อให้มันเหมือน 5228 มากที่สุด แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ <coughs> กระทิงดุนะครับของ Red Bull นะ ผมจะใส่ของ Red Bull เป็นกระทิงดุของ Red Bull ก็ใครสนใจนะครับ อยากได้ตัวนี้นะครับ 489,000 นะครับ รวมอัปเกรดออปชั่นนะครับ จาก 5018 มาเป็น 5228 ให้แบบสวยๆ แบบนี้เลยนะครับอ่ะพี่นาทีเดินหน้าถอยหลังใหม่หน่อยลูก ใครที่สนใจนะครับ ไปดูในช่องได้เลยนะครับ ผมลงคลิปรีวิวการทำงานนะครับ ล่าสุดคันนี้แล้วนะครับ คันนี้ 50 แปลงเปลือกใช่ไหมครับ ถูกต้องครับ เป็น 50 นะครับ แปลงเปลือกนะครับ คือสั่งชุด body ใหม่นะครับ สั่งชุด body ใหม่มาลงก็พวกแผงคอพวกถังน้ำมันนะครับ พวกนี้ก็คือเป็น 5228 หมดเลยนะครับ ทั้งชุด <coughs> สายไฟจอดก่อนลูกจอดก่อน นะครับ ชุดไฟหน้านะครับ LED Daylight นะครับนี่ นะครับ เบิกศูนย์แท้ๆนะครับ เบิกศูนย์แท้ๆเลยนะครับ L 5018นะครับ ปรับสภาพเก็บโฉมเป็น 5228 นะครับ แล้วก็รุ่นนี้ ปรับขยายฐานล้อหลังได้ด้วยนะครับ นี่ เราอัปเกรดมาดีกว่านะครับ เราอัปเกรดมาดีกว่า นะครับ รุ่นนี้เป็น 8 วาล์วนะครับ ไม่ใช่ 16 วาล์วนะครับ รุ่นนี้เป็น 8 วาล์วนะL 5018นะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับ ตัวนี้เป็น L 5018นะครับ เช็คเก็บงานปรับสภาพนะครับเดี๋ยวคิวต่อไปเป็นอิสกินะครับ เดี๋ยวคิวต่อไปเป็นอิสกิ นะครับ 89,000 ครับ นี่สวยๆเลยนะครับ ใส่หน้ากากณัฐแทรกเตอร์ให้เมื่อวานยังเป็นแบบ หน้ากากแบบนี้นะครับ เดิมๆมาพร้อมกับ 50 พอดี วันนี้ผมสั่งทีมช่างแบบ ผมกลับมาจากไปธุระมาก็มาเห็นโฉมแล้ว ก็เลยจัดการแปลงโฉมเปลี่ยนสภาพอีกนิดนึงนะครับ อัปเกรดให้มันหล่อขึ้นนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่อยากได้ไว้ใช้งานนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นลูกค้าใหม่นะครับฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ สัญญาณภาพชัดเสียงชัดนะครับ รบกวนทั้ง 2 ช่องทางกด 1 ให้ณัฐหน่อยนะครับ กด 1 ให้ผมหน่อยครับดัน 1 ขึ้นมาให้หน่อย ภาพชัดเสียงชัดไม่กระตุกไม่สะดุดดัน 1 ขึ้นมาให้ผมหน่อยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ สนใจรถไถรุ่นไหนนะครับ สนใจรถไถรุ่นไหนขออนุญาตสอบถามครับ ถ้าผ่อนดาวเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ เงินผ่อนจะผ่อนได้แค่ยันม่านะครับ ค่ายคูโบต้าเนี่ยเป็นเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกสนะพี่ๆนะ ตัวนี้ต้อง ขอประทานอภัยพี่ๆที่อยากได้รถเงินผ่อนของคูโบต้าด้วยนะครับ เราไม่มีเงินผ่อนสำหรับค่ายคูโบต้านะครับ ถ้าเกิดอยากผ่อนดาวนะครับ พี่ๆต้องเป็นลูกค้าของธกสนะครับ แล้วก็ไปผ่อนกับธกสได้นะครับสำหรับค่ายคูโบต้านะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของยันม่าเนี่ย เราผ่อนผ่านสินเชื่อของยันม่าได้โดยตรงเลยนะครับ แล้วผมแนะนำผ่าน วางดาว 25% นะครับอ่ะพี่นาทีครับลูกมาคันนี้หน่อยครับ มาคันนี้หน่อย มาอิซากินะครับหนึ่งเดียวในร้านละอิซากิ NT 542 Turbo ครับ 42 แรงม้า รถปี 64 นะครับ ตัวนี้ 320,000นะครับ ผมจัดโปรลงอยู่ที่ ได้หางใหม่พร้อมนะครับ คันนี้ได้หางใหม่พร้อมนะครับ จัดโปรเอาไปที่ 299 นะครับ งดต่อรองนะครับ 299 จัดส่งฟรี 200 กม นะครับ เป็น อิซากินะครับ NT 542 Turbo นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรถไถขนาด 42 แรงม้านะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 3 สูบเทอร์โบ นะครับ 3 สูบเทอร์โบครับ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อครับ เทอร์โบเดิมๆใช่ครับพี่ เทอร์โบเดิมๆนะครับ เทอร์โบเดิมๆ เดิมจากโรงงานครับ การันตีว่าเดิมจากโรงงาน mark เดิม QC เดิมทุกจุดนะครับ ก็มีแค่ไฟหน้าไฟตาหน้าขาดนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมเช็คให้ เดี๋ยวให้น้องนาทีเปิดเครื่องยนต์ให้ดูเลยนะครับ ตัวนี้ได้หางใหม่พร้อมนะ ได้หางใหม่พร้อมนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ผม รับประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับ 6 เดือนหลังการขายนะครับ จัดส่งฟรีเฉพาะคันนี้นะครับ 200 กม เท่านั้นนะครับ ส่งฟรี 200 กมอ่ะพี่นาทีลูกเปิดเครื่องให้ลูกค้าชมหน่อย ลูกค้าบอกว่าเทอร์โบเดิมหรือเปล่านะครับ ลูกค้าบอกว่าเทอร์โบเดิมไหมนะครับ เป็นรถค่ายเดียวนะครับ ที่เขาไม่กักออปชั่น นะครับ เนี่ยครับรถคันนี้นะครับ บอกเลยว่าไม่ได้แต่งแต้มทำสี เป็นรถเดิมครับ พี่ๆได้ไปถือว่าคุ้มนะครับ 1,445 ชั่วโมงการทำงาน นะครับ ยางเดิมทั้ง 4 เส้นนะครับ ดึงลูกอ่ะ ดึงแล้วก็มือนึงก็ดันฝากระโปรงขึ้น นี่แหละ นี่ครับ เครื่องเดิมๆครับ ร้านอยู่อำเภอวังสามหมอครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับร้านณัฐแทรกเตอร์ครับ คันนี้ได้แบตเตอรี่ใหม่ครับนี่ครับเทอร์โบเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่ได้บิ้วไม่ได้แปลงนะครับไม่ได้บิ้วไม่ได้แปลงเทอร์โบเดิมๆมาจากโรงงานสีเดิมทั้งคันครับตัวนี้ รถสวยครับพี่นะครับการันตีเลยว่า คันนี้ความหล่อความเดิมนะครับคงเดิมมาจากโรงงานเจ้าของเดิมรักษาดีมากนะครับตัวนี้เป็นรถ ประวัติรถเดิมก็คือผมไปประมูลมานะครับเพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยปล่อยยึดนะครับเพราะว่าไปไม่ไหวนะครับขายทอดตลาดออกมานะครับตัวนี้นะครับเพราะว่าเจ้าของเดิมเขาส่งงวดไม่ไหวก็ ไฟแนนซ์ก็ยึดกลับมานะครับกระบวนการเขาก็ต้องเอารถมาขายทอดตลาดใหม่เพื่อจะเอายอดส่วนต่างนะครับไปเก็บกับลูกค้าเดิมที่เหลือนะครับประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมจัดโปรเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะครับเพราะว่าราคาหน้าร้านปกติที่ 320,000 ผมให้ที่299นะครับ 299,000นะครับกับอิซากินะครับตัวนี้ รุ่น NT นะครับ542 เทอร์โบ42แรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด3สูบ direct นะครับ2เพลา4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อรถปี64นะครับ มาชมสวยๆมาชมสวยๆกันอีกสักหนึ่งคันนะครับยังอยู่ในตระกูลรถ4สูบนะครับกลับมาที่ตระกูลรถ4สูบกับคูโบต้านะครับรุ่นนี้เป็น L4708 SP ใบผานเต็มๆทุกลูกเลยครับใบผานเต็มๆทุกลูกชุดท้ายเก็บงานใหม่ นะครับให้ดูชุดท้ายก่อนนะครับก่อนให้ดูตัวรถ นะครับยางนะครับอัปเกรด upsize rebuild ให้ใหม่ยางใหม่4เส้นครับ รุ่น M ผมมี MU 5702ครับ MU 4902 M 5000 M70 แล้วก็ M85 นะครับจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับซีรีส์ M นะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอครับร้านณัฐแทรกเตอร์ครับพี่ๆท่านใดที่ไปมาไม่ถูกนะครับหรือว่าอยากเช็คพิกัดร้านนะครับพิมพ์เข้าไปใน Google Map ได้เลยนะครับพิมพ์ว่าณัฐแทรกเตอร์นะครับตามชื่อช่องตรงนี้ได้เลยนะครับหรือว่าสนใจคันนี้ครับแอดบ้านเขียวแอดบ้านเขียวแอดบ้านฟ้ามาได้นะครับแต่ผมแนะนำให้แอดบ้านเขียวเป็น ID นะครับเพราะว่าแอดบ้านฟ้าเนี่ยถ้ามันไม่ได้รับเพื่อนช่วงนี้ Facebook มันปิดกั้นบ้านฟ้าเขาปิดกั้นนะครับบ้านฟ้าเขาปิดกั้นนะครับก็แนะนำนะครับแนะนำว่าให้แอดบ้านเขียวมานะครับสอบถามเรื่องรายละเอียดต่างๆนะครับเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับสนใจรถไถมือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ทักทายสอบถามเข้ามาได้นะครับ บ้านแดงสวัสดีบ้านแดงนะครับสวัสดีบ้านแดงทุกๆท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ตัวนี้เป็น 47 SP นะครับชื่อรุ่นอย่างเป็นทางการเขาก็เป็น Kubota L4708 SP นะครับรถรุ่นนี้ผลิตในราวๆประมาณตั้งแต่ปี 57 นะครับมาจนถึงปี 59 นะครับแต่ตัวรถตัวนี้หน้าเล่มจะอยู่ที่ปี 57 58 นะครับ เป็นรถที่รีวิว recheck ใหม่นะครับก็จะเป็น เจนสุดท้ายนะครับรุ่นนี้จะเป็นเจนสุดท้ายนะครับเป็นรุ่นสุดท้ายละเป็นรุ่นสุดท้ายของ47แรงม้านะครับที่จะขึ้นมาเป็น 50นะครับพี่เอวาบอกว่าคันนี้ชั่วโมงเท่าไหร่นะครับซื้อรถกับเรานะครับไม่ต้องยึดชั่วโมงเพราะว่าเป็นรถ rebuild recheck ถ้าพี่จะซื้อรถชั่วโมงพี่ต้องซื้อตามสภาพแบบนั้นนะครับแบบนี้ผมมีประกันเครื่องยนต์ให้6เดือนพี่นะครับ 2,131 ชั่วโมงการทำงานเพราะผมกล้าการันตีครับรถแบบนี้นะครับเรา rebuild recheck ให้เรียบร้อยนะครับไม่มีจุดไหนที่คุณพี่จะต้อง เป็นกังวลที่ว่าจะเอาไปใช้แล้วนะครับมันจะใช้ได้นานไหมนะครับมันมีส่วนเสื่อมสภาพหรือเปล่านะครับแบบนี้เขาเรียกว่ารถ rebuild รถ recheck แล้วครับ แบบนี้คือเอาไปพร้อมลุยนะครับพร้อมลุยพร้อมทำงานได้เลยนะครับ เป็นรถที่ มีอายุการใช้งานเกือบ10ปีนะครับแต่ว่าเนี่ยครับการรีวิวการ recheck ของช่างเนี่ย ทีมช่างเราเก็บงานให้ใหม่ทั้งหมดรถก็ปั้นให้ใหม่สวยๆแบบนี้เลยเพื่อนๆพี่ๆได้ไปก็ถือว่า เอาไปในสภาพที่พร้อมใช้และคุ้มทุนครับตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 409,000 บาทครับ 409,000 นะครับ 409,000 นะคันนี้นะเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อม นะครับกราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับแล้วก็กราบสวัสดีพี่ๆ FC ที่เข้ามารับชมทุกท่านด้วยนะครับเอ๊ะวันนี้บ้านแดงผมเป็นอะไรเนาะนี่บ้านแดงผมทำไมแลเหมือนปิดกั้นจังเลยนะครับ บ้านแดง แลเหมือนปิดกั้นจังเลยนะครับก็ ไลฟ์มาแล้วประมาณ16นาทีแต่ปกติบ้านแดงจะขึ้นเป็นร้อยนะครับผู้ชมทางบ้านแดงไปไหนหมดเนาะนะครับอ่ะ มาดูกัน ต่อนะครับมาดูกันอีกนะครับวันนี้เห็นมี FC สุราษฎร์นะครับทักมาในข้อความไม่รู้ว่าเข้ามาดูไลฟ์ผมหรือเปล่าว่าส่งสุราษฎร์เท่าไหร่นะครับ36 SP พี่สนใจพี่สอบถามผมได้นะครับรถผมบิวรีวิว recheck ให้เพราะว่าพรุ่งนี้ผมลงใต้พี่คนขับผมลงใต้นะครับพี่คนขับผมไปพัทลุงนะครับ จองลงใต้นะครับวันนี้คืนนี้นะครับ ไม่ต้องเสียค่าขนส่งนะครับไปจนถึงนครศรีธรรมราชเลยนะครับส่งให้ฟรีเลยนะครับส่งให้ฟรีเลยถ้าลงใต้วันนี้คืนนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยู่ทางโซนภาคใต้นะครับอยากได้รถไปใช้งานอ่ะมาดู36ครับ ท่อสวยขายไม้ ท่อไอเสียล่ะครับท่อไอเสีย ผมไม่ได้แยกขายพี่นะครับพี่สั่งใน Lazada ได้เลยครับท่อไอเสียเราสั่งใน Lazada ได้เลยนะครับเขามีเก็บเงินปลายทางนะครับเดี๋ยวบ้านแดงผมขออนุญาต